สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงตัวละครใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งจะได้ถูกยืนยันทางฝั่งมาเวลเลยเนี่ยนะครับ ว่าเขาจะได้มีบทบาทในเวอร์ชั่นคนแสดงสักที และตัวละครนี้บอกเลยว่ามันเท่มากๆครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักตัวละครนี้เพราะมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่าอยู่ใน a v e n g e r เป็นแบบฮีโร่สายหลัก mainstream อะไร แต่ตัวละครนี้เรียกได้ว่าแบบถ้าท่านผู้ชมได้ยินชื่อ แม้ว่ายังไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนเลยเนี่ย เพียงแค่ท่านผู้ชมได้ยินชื่อเขาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คงจะอยากดูเขาแล้วใช่ไหม เพราะตัวละครนี้นะครับผมมีชื่อว่า Helstrom นั่นเองครับ พายุแห่งนรก มันคือใครกันชื่อมันดูไม่เหมือนคนดีเลย เรานะครับผมจะมาเจาะรายละเอียดของตัวละครนี้กัน แล้วก็พูดถึงเนื้อหาคร่าวๆของซีรีส์ของเขาที่เขาจะได้ทำลงมานะครับ โอ้โห แค่ผมฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วเพราะหนึ่งเลยผมตื่นเต้นที่ว่าตัวละครที่ไม่ใช่สายหลักของมาเวลอะในที่สุดก็จะได้มีความแบบบทเฉิดฉายออกมาสักทีหนึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่าซีรีส์จะออกมาเป็นเช่นไรแต่บอกเลยว่าแค่คอนเซปต์ก็แจ๋วมากๆแล้ว โดยเรามาเริ่มจากพื้นฐานของตัวละคร Helstrom กันก่อนดีกว่านะครับว่าเขาเป็นใครกันแน่ Helstrom นะครับผมมีชื่อเต็มๆว่า Daimon Hellstrom นะครับเขาคนนี้มีน้องสาวหนึ่งคนด้วยชื่อซานทาน่านั่นเอง แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือพ่อของเขาคือใครต่างหากครับ เขาคนนี้นะครับผมคือลูกชายของซาตานเจ้าแห่งนรกนั่นเองนะครับ โดยซาตานเนี่ยนะครับผมได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงธรรมดาบนโลก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มีลูก2คนก็คือไดมอนด์เนี่ยแหละครับคนแรกเลยไดมอนด์เฮลสตอมจากนั้นอีกคนนึงก็คือซาตาน่าเป็นน้องสาวนั่นเองเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวของเจ้าชายแห่งนรกในเวอร์ชันมาเวลเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ก็น่าดูได้นะครับแค่นี้ฟังแค่นี้ผมยังอยากดูแล้วเลยโอ้โหลูกชายของแบบซาตานในจักรวาลมาเวลอะเจ้าชายแห่งนรกอะมันจะเป็นยังไงวะซีรีส์นี้ โดยเรามาเจาะเนื้อหาเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับโดยใน comic เนี่ยตัวของ Helstrom นะครับผมได้ถูกแยกออกจากน้องสาวนะครับน้องสาวไปอยู่กับพ่อส่วนแม่เนี่ยกลายเป็นบ้านั่นเอง และ Helstrom เนี่ยกลายเป็นคนที่ได้ต่อสู้กับกองทัพของซาตานอยู่หลายครั้งนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นกบฏกับพ่อของตัวเองแหละไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ และในบางครั้งเนี่ยก็ได้มาช่วยกับ Ghost Rider ด้วย หรือในบางทีนะครับผมก็ได้ช่วยทีมฮีโร่ในการต่อสู้ คือเรียกได้ว่าอารมณ์แบบก็มีเวลาที่เป็นฮีโร่เหมือนกัน แล้วก็มีเวลาที่ไม่ได้เป็นฮีโร่เหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นคนดีนั่นแหละ เคยอยู่ทีมฮีโร่มาแล้วก็หลายทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น S.H.I.E.L.D. Paranormal Containment Unit นะครับหรือว่าทีม Defender เองหรือ God Squad เองเนี่ยนะครับก็เคยอยู่มาหลายทีมแล้วเหมือนกัน แต่ทีมแบบทีมเร็วๆทีมร้ายๆเนี่ยก็เคยอยู่นะครับผมอย่าง Master of Evil เนี่ยก็เคยเข้าร่วมแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมตัวละครนี้ก็จะแบบมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับฝั่งฮีโร่นั่นแหละ จะมีแค่ไม่กี่ครั้งนะครับผมที่ไปอยู่ฝั่งตัวร้าย ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะ เกินครึ่งอ่ะ 70% จะอยู่ทีมฮีโร่หมดนะครับผม และเนี่ยตัวละครนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือซีรีส์ของเขาเนี่ยไม่ได้ฉายใน Netflix นะครับแต่จะไปฉายในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งก็คือ Hulu นั่นเองครับโดย Hulu คืออะไร Hulu ก็เหมือน Netflix นั่นแหละแค่เป็นคนละแบรนด์นะครับผมซีรีส์ในนั้นก็จะเป็นของ Hulu โดย Hulu เนี่ยอาจจะไม่ได้มาทำตลาดในประเทศไทยแต่ทางฝั่งอเมริกาอะไรแบบนี้ Hulu ก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเลยคือก็อาจจะไม่ได้เบอร์หนึ่งเหมือน Netflix แต่ก็ไม่ได้ออดด้อยไปกว่ากันเยอะมากครับก็คือเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้มแข็งเหมือนกันก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งผมคาดว่ายังไงก็ไม่มีมาลงไทยแน่นอนละการที่เราจะได้ดูก็คงต้องรอดูกันแบบเป็นภาษาอังกฤษมาไม่มีซับไทยอย่างแน่นอนถ้าเป็นซับไทยก็คือมีคนทำมานะครับก็ต้องรอดูกันแบบนั้นท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่ามันน่าดูมากๆจริงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับ MCU ตรงๆเยอะเนี่ยนะครับผมแต่แบบแค่ตัวละครจาก Marvel ถูกเอาไปทำเป็นซีรีส์อ่ะมันก็น่าดูมากๆแล้วถูกป่ะมันแบบโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะแล้วแบบเป็นคอนเซปต์ลูกของแบบซาตานอ่ะโอ้โหมันเท่ไปกว่าเดิมอีกมันจะมีฉากนรกมีอะไรเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่าเราอยากดูฉากอะไรตรงนั้นมากกว่านะครับแบบโลกแบบที่เป็นโลกไสยศาสตร์ของมาเวลมากกว่าฝั่งของ Doctor Strange อ่ะอยากดูอะไรมากกว่านั้นนะครับแล้วก็คงต้องรอติดตามชมกันนั่นแหละและนี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องราวอัปเดตใหม่นะครับที่เรานำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมกันในวันนี้ถ้าผู้ชมอยากดูหรือไม่อยากดูคอมเมนต์กันมาด้วยนะเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำเรื่องราวของตัวละครนี้ไหมถ้าผู้ชมคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ไม่ต้องพูดถึงหนังเรื่องนี้อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เหมือนกันครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ